มาดริด สองเอซีมิลานหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเขาก็บอกอยู่ว่าสี่มึงเอาสองมารวมหนึ่งเป็นเท่าไหร่
อ๋อ สวัสดีครับพวกเรากเฬวราชนะครับ เย้ เห็นผมฟิตๆอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับผมออกกำลังกายมา
ออกมา
กี่วันนะ
อ๋อผมออกมา เมื่อสาม
สามวัน
สามวัน
สามวิที่แล้ว
ไอ้ยังไงมึงเป็นใครวะเนี่ย
อืม
สวัสดีครับผมเบสวุฒิชัยลิ้มประเสริฐครับ
มึงมาจากโรงเรียนเลยวะ
มาจากโรงเรียนเลย
ไม่ได้เรียนโรงเรียนที่ เรียนมหา
อ้าวแล้ว
เอา
ลัย
ก่อนเรียนมหาลัยก็ต้อง
เอาก่อนเรียนมหาลัยมึงก็ต้องเรียนโรงเรียนวะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
มึงเลขที่เท่าไหร่
โอ้พอแล้วไอ้เหี้ยอ้าวเข้าเรื่องครับวันนี้นี่เห็นงี้เลยเรามาในธีมของฟุตบอล โดยบาร์เซโลนาอันนี้ทีมอะไร
ไม่รู้ครับยืมเสื้อเพื่อน
นี่
ลิเวอร์พูล
โอ้โห
กูเข้าใจนะ แต่กูไม่เข้าใจนะ
กู
อันนี้ดีมอะไรเนี่ย
อันนี้ทีมอะไร
ฟุตบอลโลก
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 ได้ทีมสีเขียวๆอ่ะที่มันเก่งๆอ่ะ
สูงเนินสปอร์ต
อ๋อบาซ่า
มึง มึงไม่ชมบาบราซิลมาให้กูหน่อยวะเออ
เอ้ยไม่ใช่บราซิล
อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้พามาเล่นเกมเกี่ยวกับฟุตบอลกันหน่อย
อืม
ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราทุกคนก็ดูฟุตบอลกันเป็นเรื่องปกติแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้เป็นผู้รู้อะไรมาก
ใช่
แค่ดู เอามันอย่างมึงเชียร์ทีมอะไร
อืมกูเชียร์อาร์เซนอล
อาร์เซนอลได้แชมป์กันบ้างยัง
เอ้ย
ผมลิเวอร์พูลล่าสุดเลยแชมป์ปีนี้
ดีใจกับเขาด้วยดีใจกับเขาด้วย
อืม
อันนี้ทีมอะไรครับ
อ๋อ จีนครับปิงปอง
จีนจีนจีนปิงปอง
ทีมลิเวอร์พูล
ปิงปองด้วย
โอ้ยไม่ได้เหี้ยอะไรตามเพชรเชียร์อะไร
อ่าเชลซีเชลซี
เชลซีอ่าแล้ววันนี้เดี๋ยวมีคำถามมาให้แข่งกันตอบเดี๋ยวเราสี่คนจะแบ่งกันออกเป็นสองทีมก็คือทีมละสองคน
อ่า อืม
อืม
อ่าแต่เดี๋ยวเพื่อความยุติธรรมเดี๋ยววันนี้กูมีกรรมการ
เฮ้ย
รับเชิญเรียกได้ว่าเกียรติศักดิ์เขากว้างใหญ่กว้างขวาง
มีแขกพิเศษ คือรู้ลึก
ใช่ใช่รู้ลึกลึกจัดเลยแหละเรื่องฟุตบอลเนี่ยไม่มีใครแบบเทียบได้
อื ม ค่อยสบายใจหน่อย
เป็นกูรูด้านฟุตบอล
อ่า
รู้จริง
โรมาโน่ก็ต้องมาหาข้อมูลจากเขาคนนี้นะ
เฮ้ยเขารู้
โอ้
เออก่อนจะ here we go อ่ะทุกครั้งอ่ะอยากเจอยัง
อืมกูอยากเจอแล้วเชิญมาเหอะ
เออก็มาเลยครับมาเลยครับ
เฮ้ย
เอ๊
กลัวนกหวีดวางไว้ไหนวะ
มาสวัสดีครับ
เอามาด้วย
แนะนำตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะใคร มึงใครเนี่ย
เหมือนเหมือนเคยเจอนะ
ว่ากูเป็นแบบอะไรนักวิชาการทุกด้านนะ
โอเควันนี้เดี๋ยวมาเป็นกรรมการให้พวกกูหน่อย
ได้เลย
เออเดี๋ยวแบ่งทีมเป็นสองทีม
อยากรู้ว่ากรรมการนี่เชียร์ทีมอะไร
อ๋อกรรมการไม่ได้ดูบอลนะกรรมการ
ไม่ได้ดู
เอาเห
ไม่ดู
บอล
รอ
บอลเลยพวกคุณเคยฝันว่าฝันแล้วแบบเฮ้ยตื่นมาแล้วรู้สึกแบบแม่งเศร้าจังเลยวะอะไรเงี้ยมันดิ่งอะไรเงี้ย
อ๋อเคยเคยเคย
เออ
เคยเคยเคย
เคยมี
ผมเล่าให้ฟังผมฝันว่าแมนยูแพ้สเปอร์ตื่นเช้ามาผมดิ่งเลย ผมเศร้าแบบโอ้โหไม่ไม่ได้ไปยูโรไอ้ไม่ได้ไปยูโรแล้วไอ้ไม่ได้
ไม่ไปอยู่
ยูฟ่า
ยูฟ่าแล้ว เศร้าเลยอ่ะแต่มันเป็นแค่ความฝันนะ
เศร้าเลย เฮ้ยไม่ได้ฝันไม่ได้ฝัน
อ่ะทำไมอ่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่ะเรื่องจริงเหรอ
อะไรจริงอ่ะเมื่อคืนก็ดูไงก็แบบเออ
ใช่ เรื่องจริง
เรื่องจริงเลยเนี่ย
เออตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
เฮ้ย เอาเข้าเกมกันเลยดีกว่า
ดีแล้วไม่ตกชั้นอ่ะไอ้เหี้ยแหม
ไอ้พวกคุณจะแบ่งกันยังไงเนี่ย
คุยเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะ
เปลี่ยนเรื่องอย่างเร็วอ่ะ
เอาแบ่งแบ่งแบ่งยังไงมีกติกาการแบ่งไหม
เดี๋ยวเราลงปูรีลัดมาแปะกันดีกว่า
โอเค
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยตาแปะตาแปะยังไงนะ
แต่แป๊ะขายบุหรี่แถวบ้านผม
มุกบริษัท
แต่แปะ
แปะ
แปะ
แก
โอ้โห
โอ้
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle ranking can can.
ไอ้เหี้ยแหไป
แต่กูโชคดีแล้วอันนี้ดูบอลไหมดูบอลเป็นประจำไหม
ไม่เคยดูเลยครับ ส่วนมากดูเป็นพิธีดูเป็นพิธี
ลานีไปไกลเลยสัส มึงอย่าเพิ่งบอกว่าเราโชคดี ทำไมรอดูไอ้เหี้ยนี่มันถามก่อน
กติกาเฮ้ยกติกาการแข่งขันผู้เล่นทั้งสองทีมจะต้องแย่งกันกดกริ่งเพื่อที่จะตอบคำถาม โดยจะแข่งกันทั้งหมด สิบ ข้อข้อละ หนึ่ง คะแนน ในแต่ละทีมต้องส่งตัวแทนออกมาตอบ หนึ่ง คน ส่วนอีกหนึ่งคนรอโดนลงโทษ ถ้าเพื่อนในทีมตอบถูกรอด ถ้าเพื่อนตอบผิดโดน
เดี๋ยวเริ่มเกมกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะถามคำถามไปใครที่ตอบได้ก็กดกระดิ่งเลยแล้วก็คนที่
โอเคกระดิ่งกดกระดิ่ง
ใครตอบได้กดกดกดกระดิ่งเลย
กดกริ่งเออ
เออกดกระดิ่งเลยแล้ว
กระดิ่งดิ้งดอง
คนที่ตอบต้องยืนตอบแต่ว่าคนที่ไม่ตอบต้องไปไปนั่งนะโอเคโอเคคำถามแรกกันเลยครับ
รอรับกรรม เอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเวลาน้อย
โอเคมา
ทีมชาติไหน คว้าแชมป์โลก เป็นทีมแรกครับ
ไม่รู้อ่ะ
ทีม
อ่ะกูโอเคเบสไป
ต้นคนเลย
ทีมแรกเลยเหรอ
เออทีมแรกเลยเหรอ
ทีมแรก
ทีมชาติแรก
ลึกเลยนะ
ทีมทีมชาติแรก
ฟุตบอลโลกนะ
เออฟุตบอลโลก
ฟุตบอลโลก
โลก
ครั้งแรก
น่าจะเป็นทีมที่แบบยังไม่แม้ทุกเท่าทุกวันเนี้ย
ไม่แมส
อาจจะเป็นแบบอุรุกวัยไหม
ปานามาปานามาไหม
ปานามาไปไกลไหม
เป็นคำตอบที่คุณคุณยืนยันคำตอบหน่อย
อ่ะอุรุกวัยครับน่าจะเป็นทีมที่แบบยังไม่แม้ทุกเท่าทุกวันเนี้ยอาจจะเป็นแบบอุรุกวัย
คุณคุณยืนยันคำตอบหน่อย
อุรุกวัยครับ
เป็นคำตอบที่
ถูกครับ
เฮ้ยอย่าปล่อยนะอย่าปล่อย
ถูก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 ทีมชาติที่คว้าแชมป์โลกเป็นครั้งแรกอุ
โอ้
รู้รู้รู้
รุกวัยในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกที่จัดขึ้นโดยยูฟ่าแชมป์มาทั้งหมด
เคยได้ยินแบบอันนั้นไงแบบ
ไปรีเสิร์ชข้อมูลมาหรือเปล่า
คุณดู TikTok คุณดู TikTok บ่อยหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะ
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle
คะแนนตอนนี้ทีมเบสเจ็ตได้ไปหนึ่งแล้วนะครับ
เฮ้ยเพชร
เบส
เอ้ยอะไรนะ
เบสเพชร
เพชร เบสเพชร
เบสเพชรได้ไปหนึ่งแล้วนะครับ
โอเค
ต่อไปคำถามที่สองนะครับ
มามาถึงก็เปิดเลย
เร็วๆตบตบเร็วเลยเว้ย
ยังอยู่ฟุตบอลโลกนะครับฟังคำถามดีๆนะครับ
ไอ้เหี้ยบอลโลกอีกแล้ว
บอลโลกล่าสุดทีมไหนคว้าแชมป์โลก
โอ้ยเฮ้ย
ยังพูดไม่จบนะครับ
อ้าว
ด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับ
อ้าวตอบไม่ได้นะครับผม
ตอบตอบทีมแล้วก็ตอบสกอร์ด้วยครับ ไปเชิญ
อ๋อ อ๋อกูรู้กูรู้กูรู้ไปกูรู้กูรู้
โอ้ยรู้รู้รู้
กูรู้กูรู้
รู้จริงรู้จริง
กูรู้กูรู้
ไม่ได้จะโดนโทษ
เฉือนชนะไปหนึ่งลูก
ทีมชาติไหนตอบครับทีมชาติไหนคว้าแชมป์โลกด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับ
เจ็ดค่อยๆคิดเว้ยเวลาเวลามี
ปีล่าสุดคู่ชิงก็คืออาร์เจนตินากับฝรั่งเศส
ง่าถูกต้อง
อาร์เจนตินาเข้าชิงกับฝรั่งเศสอาร์เจนตินาเฉือนชนะไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสาม ยืนยันคำตอบ
เจ็ดไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ ไปเชิญ
อ๋อ อ๋อกูรู้กูรู้กูรู้ไปกูรู้กูรู้
โอ้ยรู้รู้รู้
กูรู้กูรู้
รู้จริงรู้จริง
กูรู้กูรู้สี่ประตูต่อสาม
เดี๋ยวผมให้พวกคุณจับหูแล้วผมบอกว่าเริ่มแล้วคุณกดได้เลยนะ
อ่า
เริ่มครับ
โอ้ยใจเย็นสิ กูรู้เชื่อกู
กูขอได้ไหมกูขอได้ไหม
ไม่โดน
สูงสูงอย่างนั้นอ่ะมันโดนไข่แน่
อ่าลองดู
ไม่โดน
เอามือไขว้หลัง
เอาคำตอบ
เอามือไขว้หลัง
มันจะโดนคางกู
อันนี้ลองหรือว่าลองหรือ
มันไม่โดนหรอก
อย่าเพิ่งไม่ไม่ลอง
ลองไหม
เออตอบตอบ
ตอบเลย
กูบอกเอามือไขว้หลัง
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
กูบอกเอามือไขว้หลัง
อ่ะ
แล้วพร้อมนะ
เอา
ทีมชาติไหนคว้าแชมป์โลกปีปัจจุบันด้วยสกอร์เท่าไหร่ตอบครับ
อาร์เจนตินา
สกอร์
เสียชนะไปสามสอง
เป็นคำตอบที่ ที่
ถูกต้อง
ผิดครับ
พิษบอกว่า
กูรู้อันนี้กูรู้
สูงสูงสูง
ไม่สูงไม่สูง
เหลือแค่เบสกับปอนนะเหลือแค่
ฝรั่งเศส
มามา
คุณกับปอนนะ
มา
เอามา
คุณสองคนนะ
อืม
อ่า เริ่มครับ
โอ้โห
โอ้ยมึงไปกดให้ไวกว่านี้วะปอน
ไป ห้ามลองนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดดิได้แม่งเจ็บเล่นๆไปอ่ะ
สี่สาม
สามสอง
สามสองไม่ใช่แล้วทีมอาร์เจนตินา
สกอร์ไม่สูงสกอร์ไม่สูง
ทีมไหนคว้าแชมป์แล้วแล้วแล้วด้วยสกอร์เท่าไหร่ตอบครับ
อาร์เจนตินาชนะ ไปสามประตูต่อหนึ่งครับ
ปล่อยเลย
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เหรอ
ไปเหลือคุณแล้วไม่ต้องไม่ต้องกดแล้วเหลือคุณแล้ว
เอาต่อเลยต่อเลย
กูบอกอยู่สกอร์ไม่สูง
ไป กูดู ยันเช้า
บอลโลกนะ
โทษจุดโทษ
เหลือสุดท้ายแล้วว่าคะแนนเขาจะไปอยู่ฝั่งเขาหรือเปล่า
รู้รู้
สกอร์จุดโทษต้องถูกไหมเนี่ย
อืม
ตอบเลยครับ
สามสาม
คู่ชิงคืออาร์เจนตินากับอ่าฝรั่งเศสนะครับเสมอกันในเวลา ทั้งเวลาเต็มและเวลาพิเศษไปสามประตูต่อสามนะครับ
โอ้โห
และสกอร์จุดโทษที่อาร์เจนตินาชนะฝรั่งเศสไปคือห้าประตูต่อสี่ครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เฮ้ยเท่าไหร่วะ
ห้าต่อห้า
สี่สอง
สี่สองเหรอ
เออมันต้องห่างกัน
เออสี่สอง
เออมาร์ติเนสวันนี้ดีกว่า
มันต้องห่างกันสองลูกถึงจะชนะจุดโทษบอกซัด
คำตอบที่ถูกต้องคือสี่สองนะครับ
สี่สอง
เออ
เป็นสกอร์จุดโทษ
ก็คือจุดโทษสี่สอง
อืมถูกต้องเสมอกันในเกมสามสาม
แม่งเอ้ย นี่แหละสกอร์จุดโทษนี่แหละ
สรุปเลยครับข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนครับผ่านไปสองข้อแล้วครับตอนนี้เจ็ดเพชรยังได้หนึ่งคะแนนอยู่แต่ฝั่งนี้
โคตรทำ
ได้ลูกบอลไปเน้นๆนะ
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle ranking.
จับหูไว้นะจับหูไว้นะ
โอ้ยเหี้ยเจ็บว่ะ
เบอร์สิบเอ็ดในลิเวอร์พูลก่อนซาร่าใครเป็นคนใส่ครับ เบอร์สิบเอ็ด
ไอ้เหี้ยกูแฟนลิเวอร์พูลด้วยดิ
ก่อนซาร่าใครเป็นคนใส่ครับ
ซาร่ามานานนานแล้ว
โอ้โหอันนี้ตอนตึง
หน้า ไม่มั่นใจเลยสัตว์
ก่อนซาร่า ก่อนซาร่ามีไม่ใช่
เดี๋ยวให้คุณนึกนะถ้าคุณพร้อมแล้วบอกนะ
พร้อม
เบอร์สิบเอ็ดก่อนซาร่าใครครับ
เบอร์สิบเอ็ดก่อนโมฮัมเหม็ดซาร่าคือโรเบโตฟิร์มิโน่ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกครับ
เกือบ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 
เป็นไง เป็นไง
เอ้ย
กูอะลิเวอร์พูลทั้งใจกี่เลือดออกมาเป็นสีแดง
อินเสิร์ตหน้ามันก่อนตอบด้วยนะหน้า
ก่อนซาร่าก่อนซาร่ามี
พี่เหี้ยทำกูเสียว
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle ranking.
ตอนนี้สรุปคะแนนเลยครับผ่านมาสามเกมแล้วคะแนนยังเป็นเสมอหนึ่งหนึ่ง
โอเคหนึ่งหนึ่ง
โอเคหนึ่งหนึ่งนะ
ข้อต่อไป
บัลลงดอร์ฟังคำถามดีๆนะครับบัลลงดอร์ ก่อนแมสซี่และโรนัลโดใครเป็นคนได้ครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มนุษย์คนสุดท้ายที่ได้
เหี้ย
อ้าวแล้วกูจะออกมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย
กูขอกูขอ
อันนี้คือมีความแค้นส่วนตัว
เอาไข่ไหมไอ้เหี้ย
ไม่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 
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะพร้อมแล้ว
ก่อนจะเข้ายุคแมสซี่โรนัลโดใครได้บอลโลกเฮ้ย ก่อนจะปีไหนปีไหนรู้ปีไหม
อันเดรโอนาน่า
รู้ปีไหมรู้ปีไหม
ปีสองพันเจ็ด
โอ้โห
กูมั่วเนี่ย
ตอบ ตอบครับตอบครับ
กาก้าครับผม
เป็นคำตอบที่ถูกครับ โอ้
กาก้า
ย
กาก้ากาก้า
เฮ้ยกาก้าไว้เพื่อน กาก้า
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle ranking.
ตอนนี้ผ่านไปสี่ข้อแล้วครับทีมเบสเพชรนำไปสองต่อหนึ่งนะครับ
สบายเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกหก
เหลืออีกหกต่อไปข้อที่ห้าครับฟังคำถามนี้นะครับจับหูครับจับหูมาเตรียมนะครับ ปุตกัสอวอร์ดปีล่าสุด
โอ้โห
ใครเป็นคนได้ครับปีสองพันสิบสี่นะครับใครเป็นคนได้ครับ
สองพันสิบสี่
กูตอบมั่วไปนะ
เฮีย ตอบมั่วแล้ว เล่นกูแล้วทีนี้
อ่าตอนนี้กูบ้างตอนนี้กูบ้าง
เฮ้ย กูลืมพุทธกัสไม่ใช่ยายชินนี่หว่า
เชี่ยโคตรเจ็บ
ไก่สองคน
ทับใจ
พุทธกัสอาวอร์ดคนล่าสุดสองพันยี่สิบสี่ใครเป็นคนได้ครับ
อ้าว ดูสองพันสิบสี่
พูดผิดพูดผิดสองพันยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่
ปัจจุบันเลยคนปัจจุบันเลย
โอ้โห
คนปัจจุบันเลยใครเป็นคนได้ครับตอบครับวิเคราะห์หน่อยมีมีมีใครในใจไหมมีใครในใจไหมที่คิดไว้มีใครบ้าง
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
อ่ะตอบมั่วๆไปเลยฮะ
อ่า
อืมไอ้เหี้ย โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ภาพจำยังชั
ตอบเลย
ดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจน
ผมถามว่าคุณเริ่มนะ
ปีนี้ใครยิงสวยๆวะ
ยังยังไม่ถูกนะยังยังไม่มีใครถูกนะครับ
ปีนี้ใครยิงสวยวะ
คุณแต่คุณไม่มีสิทธิ์แล้วนะ เดี๋ยวคุณปรึกษาเพื่อนเพื่อนคุณได้นะปรึกษาเพื่อนคุณได้
ปีไหนนะ
ปีสองพันยี่สิบสี่
จับหูครับจับหูครับปีล่าสุดเลยจับหูครับจับหูครับ เอ่อเริ่มครับ
โอ้ไอสัตว์แล้วตบจากไว
ว่านี่ให้มันตอบเลยเนาะ
ไอ้นี่มันเล่นรู้เยอะนะ นักเตะคนไหนที่ได้รางวัลพุทธกัสอวอร์ดตอบครับ
ลามีนยาเมาครับ
โอ้ย เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ลามินยาเมา
รู้จักอยู่คนเดียวเหรอวะกูถามจริง
เจ็ด นั่งเอาคะแนน
อ่ะเดี๋ยวคุณเลือกเลย
จริงไหมนี่จริง
อันนี้คุณแบบคิดมาแล้วใช่ไหมคุณมีในใจไหมหรือว่าโดดขึ้นมาเลยโดดขึ้นมาเลยรู้
โหกูรู้ กูรู้กูรู้ปีไหนสองพันยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่ปีล่าสุดเลย
มีคนเดียว
ตอบครับ
รางวัลบุสกัตอวอร์ดปีสองพันยี่สิบสี่เป็นของ ไอเหี้ยมชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะ
อ้าวเฮ้ย
เป็นของลิชาลิซอน ลูกยิงให้กับบราซิล
เป็นคำตอบที
ปล่อย่มาเหอะไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ผิดครับโอ้โห สลับเลยสลับเลย
โอ้ เริ่มแสบ
เดี๋ยวผมใบ้ให้แล้วกันผมใบ้ให้แล้วกัน
ว่าจะไปไปไปพวกกูบ้างวะ
คนสุดท้ายใบ้ให้ เอางี้ดีกว่าเขามีไอดอลเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่แล้วกัน
โอ้คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ ย
ใบแค่นี้เองเหรอ
เออเขามีไอดอลเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่แค่นี้นะคุณพอจะคิดออกไหม
คิดออกอยู่
ตอบครับใครครับ
เอ็มบัปเป้
โอ้เป็นคำตอบที่ผิดครับโอ้โห
ใครวะกูไม่รู้เลยเนี่ย
ทีมแมนยูอ่ะทีมแมนยูอ่ะ
พุทธกัส
การบอร์ด
เออประกาศอวอร์ดล่าสุดนะครับเป็นของ
ใคร
การนาโชนะครับ
น่าเห็นบ่
อืมโรนัลโดเหมือนกัน
ลูกเตะที่เป็นจักรยานอากาศนะครับสุดสวยนะครับ insert ขึ้นปุ๊บปุ๊บติดลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกปุ๊บลบคลิปแย่ไหม
ไม่แจ้งเลย
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle.
สรุปคะแนนนะครับตอนนี้ไม่ข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนครับผ่านไปห้าเกมแล้วทีมนี้ได้สองทีมนี้ยังได้หนึ่งอยู่นะครับ
โอ้
สู้กันต่อไปครับ
สู้กันต่อไป
สู้กันต่อไปครับ
ไม่สู้แล้วได้ไหมวะเฮียโคตรเจ็บ
คำถามต่อไปครับคำถามนี้โอ้โห โรนัลโดย้าย จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปมาดริดปีไหนครับ
โอ้ยเหี้ยรู้อยู่
อันนี้กูไม่รู้
เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
กูคิดว่าไม่ในหัวกูคิดว่าไปอะไรนะเอานาเซอร์
มันอยู่คาบประมาณนี้แหละอยู่ใน
กูรู้กูรู้เลย
ย้ายจากแมนยูใช่ไหม
นะจากแมนยูไปมาดริด
ใช่ย้ายจากแมนยูไปเรอัลมาดริด
อันนี้กูรู้เลย
อ่าตอบเลยตอบเลย
ตอบเลยปีไหนครับตอบครับ
อ่า สองพันเก้า
เป็นคำตอบที่ถูกครั
เอ้า
บโอ้โห
ถูกถูกถูกอ่ะสองสองพันเก้าสองพันเก้า
ใช่
เชี่ยเจ็ดมึงตกตอบเลยกู
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle.
สรุปคะแนนนะครับตอนนี้นำไปสามแล้วตอนนี้ยังอยู่หนึ่งเหมือนเดิม
สามหนึ่งเหลือเหลือกี่ข้อ
อยู่ที่เดิม ตอนนี้เหลืออยู่สามข้อแล้ว
เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ชนะอยู่
ต่อไปข้อที่เจ็ดครับนักเตะเบอร์เจ็ด
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันมันไม่ยุติธรรมอ่ะกูว่า
ไอ้เหี้ยนี่
เราไม่ได้ตอบเลยมึงเห็นว่าว่าไม่เกี่ยวเว้ย
คำถามนะครับ นักเตะหมายเลขเจ็ดของแมนยู คนล่าสุดเป็นใครครับตอบครับ
ไม่ได้เชียร์แมนยู
ใช่ใช่คนล่าสุดใช่ป่ะ
คนล่าสุดคนล่าสุดเลย
เอ็ม ยู เอ็มโอนะ
รู้รู้
เอ็ม โอ นะ
เอ็ม โอ โมซาร่า
ปล่อยปล่อยมาเถอะไอ้สัส
อันนี้ กว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวเว้ยมันถูกอยู่แล้ว
นักเตะแมนยู เบอร์เจ็ดคนปัจจุบันเป็นใครครับตอบครับ
คนปัจจุบันก็คือตอนนี้
ตอนนี้ที่สวมเสื้อหมายเลขเจ็ดอยู่
โอเค กูอะแฟนลิเวอร์พูลแต่กูก็คลุกคลีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โอ้โห
มึงเชื่อใจกูได้เลย นักเตะหมายเลขเจ็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนปัจจุบันคือ เมสันเมสันคีย์บอร์ด
โอ้ย
เมสันเมาส์
ถูกครั
เย้
บ
ได้แล้ว
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle.
ตอนนี้นะครับผ่านมาเจ็ดแล้ว ตอนเขาได้ตีตื้นมาแล้วนะตอนที่สองทีมที่สาม
อ่า
อืม
โอ้โหถือว่าสูสีนะครับอันนี้ถามแบบ
สูสีว่ะรอบเนี้ยสนุกว่ะ
ถามแบบสุดๆเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ได้ได้
เอาตัวลุกนะตัวลุกแบบว่าปีกซ้ายปีกขวากองหน้านี่คือคือตัวลุกนะตัวลุกนะตัวลุกนะโอเค
เออ ลูกตัวตัวตัวนั่งอ่ะ
อ่ะตัวนั่งก็จะเป็นพวกโค้ชอะไรนั่งดูฟุตบอล
แล้วตัวนอนอ่ะ
ไอตัวนอนก็อาจจะเป็นแบบ
มึงนั่นแหละ
<laughs>
แล้วแล้วตัวเองอ่ะ
เองไม่เหมียว ดูแบบเสียภาพลักษณ์แบบ
เอาเลยไอ้เหี้ยไป
โอเค ตัวลุกตัวลุกนะ
เออ
แอนโทนี ย้ายไปเล่นให้ทีมไหนครับ
โอ้
อุ้ย
คำถามมึงมียากกว่านี้ปะวะเอาคะแนน
เอาคะแนนเอาคะแนน
เอาคะแนนนะสามสองนะสามสองนะแอนโทนีนะ
ไป เพื่อ
อ๋อ เผื่อมันจะใหญ่ขึ้นไงมันจะช้ำเลือดช้ำหนองไงมันจะได้ใหญ่ขึ้น
พร้อมนะ
เออ
คุณวิเคราะห์ก่อนไหมคุณวิเคราะห์ก่อนไหม วิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์หน่อย
นี่ ผมอยากจะบอกว่า แอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร
เดี๋ยวเฮียอะไรอ่ะอันนี้คือเฮียอะไรก่อน
อะไร อะไรอ่ะเชิญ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 วิเคราะห์หน่อยแอนโทนี
แอนโทนีเนี่ยนะ
คะแนนนะ
เขาเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์มาก
ไม่เอาคอนเทนต์นะ
ในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ขอคะแนนเพื่อตีตื้น
ถึงกับว่าโค้ชเขาเนี่ย
เดี๋ยวก็ชนะมึงหยุดพูด
ไล่เขาออกมาเลยนะแต่มันมีค่าฉีกสัญญาที่แพงไงเขาเลยเปลี่ยนไปให้เป็นยืมตัว
เอาโห อ่า โอเค
และทีมนั้น ที่เขากลับมาปลุกปั้นพลังปีศาจในตัวแอนโทนี
โอเค
ก็คือเลอา เลอา โซ
ปล่อยมาเถอะไอ้เหี้ยถ้าโซแล้วอ่ะ
เลอาเบติสจากทีมจากสเปน
โอเค
ถูกต้องครั
yes
บโอ้โห
โอ้ย
ตอนนี้สรุปคะแนนครับเก้าข้อแล้วเหลืออีกข้อเดียว
อืมเป็นไง
เสมอกันครับสามสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมเอาว่ะ
สาม
สามสาม
เดิม เดิมเดิมแสนเปล่า เดิมแสน
เอาว่ะข้อสุดท้ายเออจริงนะ
ต้องบอกว่าผมเตรียมคำถามมา
เดิมแสนก่อนดิ แก้หน่อยเดิมพันเดิมพันเดิมแสนมันเยอะไป
โอ้เดิมแสนเดิมพันไอ้เหี้ยไม่ไม่ทันจริงว่ะ และคำถามสุดท้าย จะเป็นตัวบอกว่าทีมไหนชนะ คำถามมีว่าโค้ชคนไหนคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดและคว้ากับทีมอะไรบ้าง
โอ้โห
โอ้โหยากไป
แม่ อะไรกูรู้อันนี้กูรู้ไป
โอ้โห
เอาคะแนนและชนะ
เดี๋ยวผมใบ้ให้เรื่อยๆแล้วกัน
เฮ้ยเจ็ด ชัวร์
ส่วนคำถามนะโค้ชคนไหนคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดและคว้ากับทีมไหนบ้าง
โอเค โค้ช ที่มีสิทธิ์คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดคือ น่าจะมีคนเดียวคาร์โล อันเชลอตติแต่คว้ากับสโมสรไหนบ้างเอาเอาตอบนี้ก่อนคาร์โล อันเชลอตติคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือรวมกันทั้งหมดห้าสมัยคว้ากับเรอัลมาดริดไปทั้งหมดสามแล้วก็กับบาเยิร์นมิวนิก
ไม่ไม่ไม่ ไม่
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์พูดนะเฮ้ยเออ
แล้วก็ กับบาเยิร์นมิวนิกอีกสอง
โอ้โห ที่คุณตอบก็คือ เป็นโค้ชอันเชลติ
ใช่
ใช่เหรอ คว้ากับมาดริดไปสาม
ใช่
บาเยิร์นไปสอง
ใช่
สรุปคือคว้าไปห้าครั้ง
โอเค
เป็นคำตอบที่
คาร์โล อันเชลอตติคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกห้าสมัยคว้ากับเรอัลมาดริดไปทั้งหมดสามกับบาเยิร์นมิวนิกอีกสอง
เป็นโค้ชอันเชลติ
ใช่
ใช่เหรอวะ
คว้ากับมาดริดไปสาม
ใช่
บาเยิร์นไปสอง
ใช่
สรุปคือคว้าไปห้าครั้ง
โอเคเฮ้ยเจ็ดเฮ้ยเจ็ดเจ็ดเฮ้ยเจ็ดชัวร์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 
เป็นคำตอบที่
โอเคแล้ว
ผิดครับ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยอะไรสัตว์
ของเด้งเลยสัส
มันไม่ใช่เรอัลมาดริดสามเองเหรอสี่หรือเปล่าเรอัลมาดริดอ่ะ
อ่ะ อันนี้กูมีสิทธิ์ตอบอีกไหม
ไม่มีแต่ปรึกษากันได้แต่ปรึกษากันได้บอกกดแล้วกดนะ
เออ เออ
กดครับ
โอ้
โอ้ยไม่ต้องไปรีบอะไรมากไม่ต้องไปรีบอะไรมาก
ไปก่อน
โถ่
อ่าผมใบ้ว่า มีแค่สี่สมัยมีแค่สี่สมัยนะแต่ว่าคุณจะตอบว่าทีมไหนบ้างอะไรบ้างก็ก็ก็แล้วแต่คิดไว้มีอะไรบ้าง
เรอัลมาดริดกับอินเตอร์มิลานเรอัลมาดริดกับอินเตอร์มิลานตอบผมขอตอบเรอัลมาดริดสามอินเตอร์มิลานหนึ่ง
อินเตอร์มิลานหนึ่งเรอัลมาดริดสาม
อืม อืม
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
เดี๋ยวแมนบอกว่า กูเห็นมันเหมือนมันพาอินเตอร์คว้าแชมเปี้ยนลีกนะ
แล้วตอนนี้คุณได้ปรึก้ษากันก่อนนะ
เย ย
ไปมึง
คุณได้ปรึกษา
ใบให้ก่อนใบให้ก่อน
ไปนั่งก่อน มึงไปนั่งก่อน
อ่ะใบให้ว่าเป็นลีกอิตาลีและลีกสเปน
โอ้ย
ก็มาดริดกับทางนั้นแหละ
ไม่ใช่อินเตอร์เหรอวะไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นมาดริดสามแล้วก็เอซีมิลานหนึ่ง
อ่า คุณคุณคุณบอกว่าคุณตอบครับ อา
เอซีมิลาน
เอซีมิลานหนึ่ง
หนึ่งมาดริดสาม
มาดริดสามเป็นสี่เป็นคำตอบที่
ใช่
ผิดครับ
โอ้โหเข่าไอ้เหี้ย
มาเหลือคุณคนสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็เป็นความหวังแล้วนะครับเอางี้ดีกว่าที่บอกมาเมื่อกี้
โลบ้าโลบ้า
อีกทีมนึง
ถูกแต่ว่าลำดับที่ที่ได้อะ มันผิดลำดับที่แบบว่าจำนวนที่ได้แต่ละทีมผิดคนพร้อมไหมนะ
ครับ
ตอบครับ
มาดริด
มาดริดเท่าไหร่
สี่
สี่
เอ้ยมาดริดสาม
เขาตอบไปตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูตอบภาษามาดริดอ่ะ
มาดริดเมื่อกี้เขาตอบว่าสามเขาอย่างนั้น
เออ สี่สามบอกกรบอกสี่กูบอกสามไปแล้ว
อ่ะมีแค่นี้แล้วนะมีสิทธิ์แค่นี้มีสิทธิ์แค่นี้แล้วมีสิทธิ์แค่นี้แล้วความหวังนะถ้าตอบถูกคุณชนะเลยคุณหล่อด้วยคำถามเนี้ยถ้าคุณตอบถูกอะ
มาดริด สองเอซีมิลานหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเขาก็บอกอยู่ว่าสี่มึงเอาสองมารวมหนึ่งเป็นเท่าไหร่
ตอบเอซีมิลานแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เป็นคำตอบที่ผิดครับโอ้โห
เหี้ย
แต่ว่า มันเฉียว เฉียวไปเฉียวมาครับก็ข้อสุดท้ายไม่ถูกนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นเสมอกัน
เฉลยก่อนได้ไหมคาใจ
ฮะ หากจะกูดาวกูดาว
อันเดียวได้ที่ขอบคุณลองทายคนลองทายเลย
หากจะตายก็ตายไปแล้วอ่ะ
เรอัลมาดริดสามนาโปลีหนึ่ง
ผิดครับคำตอบที่ถูกต้อง
เอ ซี
มีสี่
เอ ซี
เอซีมิลานสองมาดริดสอง
เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยมันบอกสี่มันลดออก
อ๋อ
เอซีมิลานเหรอวะ
มามันก็
คาโลใช่ป่ะ
สองสอง
ใช่
เหรอคาโล
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle.
ครับผมตอนนี้ผ่านไปสิบข้อแล้วทั้งคู่เสมอกันนะครับไม่มีใครถูก
เย้
ถือว่าโอ้โหผมนึกว่าจะ
จบ สูสีสูสี
นึกว่าจะมีทีมไหนชนะแต่ว่าสูสีกันจัดเลยฮะ
มึงมึงจับมึงจับไปคนหน่อยสิ
โอ้โห
จบจบกันไปที่เท่าไหร่เขาบอกได้สี่สมัยมาดริดสอง
เออ
เอซีหนึ่งโอ้โหสี่สมัย
เอซีหนึ่ง
อันนี้น่าจะเป็นคณิตศาสตร์แล้วแหละ
เสมอกันไปสามต่อสามแล้ว
สามสาม
เย้
ถือว่ามันนะ
สมานฉันท์สมานฉันท์
มันเลยอ่ะ
โอ้จานเพชรแม่งมามืดว่ะมามืด
อ่าจับจับจับเอาจับ
โอ้โหผมคิดว่าเขาจะแบบเก่งขนาดนี้นะ
จานจานเพชรมามืด
โอ้โห
อันนี้มาส้มดูไว้
อันนี้มืดเลย
โอ้โห
หยอกหยอกหยอกเพื่อนหยอกดูดม้าอะไรอ้วนขนาดนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ปิดคลิปเลยเราไม่ปิด
เอาแล้วก็สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม
ครับ
ถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันครับถ้าเกิดว่าสนุกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเฮ้ยทำมาสองคลิปสามคลิปแล้วยอด sub ยังอยู่ที่สามอยู่เลย เอาง่ายฝากแล้วกันช่องทางตามนี้เลยนะครับแล้วก็ข้อมูลบางอย่างแม่งอาจจะ
ครับ ผิดพลาด
ผิดพลาดหรือไม่ถูกอะไรนี้ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเราเป็นแค่คนที่แบบว่าดูบอลเฉยๆชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลอ่ะข้อมูลถ้าเกิดว่าไอ้บูมมันผิดพลาดก็
อืมดูผ่านๆใช่
ไม่เดี๋ยวนะ
ด่ามันคนเดียว
เดี๋ยว
ใช่ครับ
พวกกูไม่เกี่ยว
ไม่มึงชงให้กูเข้มจัดเลยชงเป็นกูรูเป็นอะไรอ่ะเผื่อกูไปดูเพจบอลแบบไอ้นี้ข้อมูลมั่วมากเลยไม่เอานะ
ก็นั่นแหละครับด่ามันคนเดียวไปจบ
เออ
ไปสวัสดีครับ
โอ้
ว่า